สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ SNP เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ เห็ดหูหนูขาวค่ะ เห็ดหูหนูขาวเป็นที่รู้จักกันดีในวงการแพทย์ยาจีน มีฤทธิ์เป็นกลาง รสหวาน ชาวจีนนิยมรับประทานเป็นยาอายุวัฒนะ และยังนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด ส่วนรายละเอียดสารสำคัญต่างๆ เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ เห็ดหูหนูขาวจะเป็นแหล่งสารอาหารพวกโปรตีน เส้นใย ไขมัน คาร์โบไฮเดรต และฟอสฟอรัส จะมีกรดอะมิโน รวมถึงมีวิตามิน B1 B2 ที่ช่วยบำรุงสมอง มีธาตุซิลิเนียมที่ป้องกันอนุมูลอิสระ มีแคลเซียมที่บำรุงกระดูกและฟัน นอกจากนี้ยังมีสารอาหารสำคัญต่างๆของร่างกาย อีกทั้งเห็ดหูหนูขาวยังมีแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักค่ะ สรรพคุณของเห็ดหูหนูขาวจะลดความเสื่อมของเซลล์ เสริมภูมิต้านทาน ลดการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ และลดการเกิดมะเร็ง ส่วนโพลีแซคคาไรด์จะช่วยในเรื่องของความงาม คือจะเสริมให้ผิวชุ่มชื้น ลดริ้วรอย และช่วยป้องกันอนุมูลอิสระค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ